Barang yang haram อ่า di atasku ท่านได้กินนะครับสิ่งของที่ฮารัมอ่าท่านได้กินสิ่งของที่ฮารัม นะครับบนสันหลังของข้ากูโบอ่าแผ่นดินว่า dan seluruh binatang azab akan memakan kamu di dalam perutku kubur และบรรดาสิ่งนะครับบรรดาสัตว์ทั้งหลายจะส่งลงโทษนะครับกัดกินทันในท้องของข้าคือกูโบเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นดินได้ส่งแรงนะครับกับเรานะครับ Kamu bersuka ria di atasku นะครับท่านชอบนะครับอ่าบนสันหลังของข้านะครับท่านชอบนะครับบนสันหลังของข้า นะครับชอบให้คนย่อยกยองอ่าให้คนย่อนะครับต่อการทำอิบาดะห์ของท่านบนสันหลังของข้าริยะมีริยะนะครับแผ่นดินว่า Dan kamu akan merasa susah seksa di dalam perutku kubur นะครับและท่านจะได้รับรสชาติความลำบากการลงโทษในท้องของข้าคือกูโบ